กะกับกะเลขปูสี่ศูนย์เด้
เกี่ยวกับปู่น่ะหนูว่าอั่นก็สั่นหนูสิฝันเกี่ยวกับที่ยาแดงมาจั่งสะอันนั้นเด้เดือนสกาวพหัสยาแดงแล้วก็หนู
เกี่ยวกับปู อืม เกี่ยวกับปูกับปูสี่ศูนย์เนี่ยซื้อไว้หลายเดือนนี้
นั่นแล้ว นั่นล่ะย่า
เจ็ดสี่น่ะซื้อไว้เป็นแสนละ
เพราะว่า เพิ่นว่าอั่นว่าย่ารับปากอิหยัง
อ๋อ
นั่นล่ะ
อ๋อ
รับปากก็จะได้
บ่
จ้ะเพราะว่าสิมีโชค
เอา เอาเอาเอาโศกโศกหมานหมานน้ำกันเนาะ
นั่นล่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เกเจแดงก็อยู่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจังหวัดหนองคายเนาะค่ะเนาะ มาด้วยกันหลายคนค่ะท่านผู้ชม พาเด็กๆมาเที่ยว สัตว์น้ำไปไหว้พระไสยมาแล้วค่ะ ไหว้พระไสยมาแล้ว อ่ะปิดปากก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชม ได้ยินว่าเคลียฟ้าฝันดีเจ๊แดงเลยทายเอามาให้ท่านผู้ชมเบิ่งค่ะ เข้าแถวกันยื่นบัตรค่ะท่านผู้ชม ติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในเด้อค่ะเด้อ โอ้ค่ะ สวยงาม เสียงดังเสียงดังเดี๋ยวรอสักพักให้เงียบก่อน เดือนสกาว เดือนสกาว ยายหลุย เล่นนกแป้ง แม่กับลูก แม่กับลูก เสียงดังค่ะท่านผู้ชม พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำขอนแก่นอยู่ที่จังหวัดหนองคายใกล้กับสะพานตีนสะพานไทยลาว หมดชแนล หมดหมัด ปาดเสียง ของอึ่งแตก เสียงเด็กน้อยแซวแซวอยู่ เฮ้ย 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 พหัส Channel ค่ะตามติดพหัส Channel เอาเบิ่งเลขในตัวปลาก็ได้ตัวพหัสพหัสพหัส เลขอยู่ตัวปลา คือเจ็ดหานี่ มันออกไปแล้วคือเจ็ดศูนย์ ปลาตัวใหญ่
ปลาสลาดเห็นไหมปลาสลาด
จูบปลาเอาจูบอยู่ละพหัส
ตัวใหญ่มากเลย
<laughs> มันบ่ย่านคนมันปลานี่ตัวมันกัดคน ปลาปิรันย่าบ่ ปลาเวียน บ่แม่น บ่แม่น ปลาให้มันกินคน ที่มันกัดคนตายนะ
ตัวใหญ่มากเลย
ฝันว่ายังไงยังไปฟังอยู่ข้างนอกเนาะไปฟังอยู่ข้างนอกข้างในเสียงดังคัก เบิ่งให้ท่านผู้ชมเบิ่งป่า ปาด ป่าพุ่นน่ะ
กันสี่ใบนะ
ว่า
แดงจึ่งคืงอยู่
เลขสิมีสี่มั้งซั่น
มีสี่
ป่า ป่ามันก็เบิ่งคนคนก็เบิ่งป่าเบิ่งดูล่ะ อืม เสียงมันก้องค่ะท่านผู้ชม เสียงก้อง มีหลายโซนหลายชั้น มีสองชั้น ปาด อุ้ยค่ะ เป็นถ้ำพญานาคข้างล่าง โอ้ มันสองอันนั้นชั้นแรก อืมพญานาค เออพญานาค รูปปลากันไหลกันแล่นไป ปลาปลาอีหยังเหรอฮะ ปลาอะไร มางวดก่อนบ่มีอุโมงค์น้ำ บัดนี้มีอุโมงค์น้ำพร้อม อุ้ยเย็นค่ะท่านผู้ชม เย็นเย็น
มันบ่เปิดเนาะ
เพิ่นเพิ่นเปิดใหม่ สร้างใหม่ต่อ โอ้ยค่ะท่านผู้ชม ตื่นตาตื่นใจ อุโมงค์น้ำ อ๋อข้างล่างเมืองบาดาลเพิ่นเพิ่งจะเฮ็ด ข้างล่างเมืองบาดาล
เรื่องบาดาล
เมืองบาดาล น้ำอ้อม เห็นแล้วคุณไปยืนอยู่คนเห็นเลย พญานาคจะไปยืนอยู่มุมคุณจะเห็นตรงๆ ปาดเขาเจ้าเฮ็ดพื้นใหม่พึ่งแล้วดินี่ มาเที่ยวก่อนนี่บ่มี เมืองบาดาล อุโมงค์น้ำ เซลฟี่กัน ยายจอมยายเลย
บาดาลเลยเนาะ
เออ เย็นเนาะ เย็น
บาดาล
โอ้อ้อมตัวนี้ ฮอดนี่บ่ เข้าไปทางในมืด เขาเจ้าให้ฮอดแค่นี้เห็นบ่
บ่ไปแล้วก็ไปอีก
เข้าไปอีกบ่ โอ้
โลกเมียงบาดาล
เมืองบาดาล เมืองบาดาล ป่าอยู่ทางเชิง
เรื่องเรื่องคุณปาก
ป่ามันได้ควร
แม่แม่แม่เอ้ยขวัญเอาหายนี่ขวัญแม่
ใช่ล่ะคุณอ่ะโอ้ปลาสิกัดได้ข้างหลังนั่น คุณอ่ะ
มันหลอดขึ้นบอกว่า
อุโมงค์น้ำหนองคาย อุโมงค์น้ำเมืองหนองคาย โอ้คุณอ่ะ มีสองอุโมงค์
เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนในบ่ล่ะคือ
หมาเปลี่ยนเลยเนาะ
เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนในอย่างนี้กินมัน
มีอีกเด้อยายจอมนี่ มีอีกเด้อ มื่นเด้อ
มามามา
มันสิหัวด่วน สิหัวด่วน ทางมันลาดชัน ทางลาดชัน บอกไว้มันสิหัวด่วนเด้ ลาดชัน นาคนาค
พญานาคใหญ่
นาคใหญ่ โอ้ป่าใหญ่ ชั้นล่างค่ะท่านผู้ชม โอ้ ชั้นล่าง
แม่จะกับใครเขาเป็นคน แม่จอมาแม่ แม่ว่าแม่แม่
ได้ลงมาฮอดเมืองบาดาลเลยเนาะ
คุณน่ะป่าตัวมุกใหญ่
เพิ่นน่ะ
เห็นบ่ คุณมันยังคุณมันยัง
เออ เออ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 
อุ้ยอุ้ยคุณน่ะอุ้ย
เออ
อุ้ยอุ้ย คุณน่ะ
ปาดป่าใหญ่ ปาดป่าใหญ่ปานเครื่องบิน ปานเครื่องบินบิน ปลา เหงือกปลา อืม มาละค่ะท่านผู้ชมได้เห็นเสียงดังเดี๋ยวเขี้ยวฟ้าฝันว่าจังใดเมื่อคืนนอนรีสอร์ทฝันดีมั้ยบ่
ฝันดีอยู่ย่า ฝันเมื่อคืนฝันเห็นย่ากับเดือนสกาว
บ่
จ้ะ บ่รู้อั่นย่าจะเอาของไปส่งพระปู่ใดก็บ่รู้เดะย่า
อ๋อ
แต่ว่าอั่น
สู่ของไปส่งปู
เป็นรถอ้าย จ้ะ เป็นรถอ้ายพหัส
รถพหัส
จ้ะ อั่น
อ๋อ
เอ้า หนูว่าเอ้า เพิ่นจะเอาอิหยังไปส่งอั่น เพิ่นว่าอั่น เอิ้นอั่นแม่น้องยู
เออ
อั่นย่าเอิ้นหนูน่ะ แม่น้องยูอั่น
เออ
เอานี่เงิน
เออ
ที่ว่าอั่นออกก่อนให้อั่นย่าน่ะ
อืม
ที่ว่าจะเอาไปทำบุญ แต่ว่าอั่นหนูว่าเลขมันต้องเข้าปู่
อืม
แต่ว่าบ่รู้ว่าปู่ใด เพราะว่า
แต่ว่าขี่รถพหัส
จ้ะ ขี่รถพหัสอั่น
รถพหัสสามหกสี่เก้านี่เนาะ
เพิ่นถอย ถอยข้างหลัง
ถอยบ่ถอยหลัง
ถอยถอย เอ้า อั่น อั่นหนูว่าไอ้พะนะ ไอ้พหัสเจ้าสิถอยไปหยัง เอาไปส่งปู่เพิ่นว่า
อ๋อ อ๋อ
หนูว่าเอ้า เพิ่นเอาอิหยังน้อมาทำบุญหนูว่าจั่งซี้
อืม
บัดนี้ บัดนี้เจ้ อั่น ย่าแดงก็เลยว่า
ว่าหยังเนาะจำบ่ได้
ว่าจำได้อยู่เนาะหนูบ่อันนั้น
วางใด อ่ะลองเว้าเด้อ
เพราะว่ามีปู่องค์หนึ่งบอกว่าย่าแดงนี่ถูกหลายแต่ว่าย่าต้องไปเฮ็ดอิหยังสัก
บ่ เอาเปิดปากอีก
ย่าต้องไป อั่น ย่าสัญญาอิหยังกับเพิ่นไว้หนูก็บ่รู้
อ๋อ
เพิ่นบอกจะโชคดีได้ก้อนใหญ่ทั้งเดือนสกาวทั้งย่าน่ะ
อิหยังจำบ่ยังบ่ได้เด้อค่ะบัดนี้เด้อ
หั้นล่ะ เพิ่นในความอั่นฝันหนูน่ะ เพราะว่าย่าเว้าอิหยังไว้ไปเฮ็ด เพิ่นว่า
ต้องไปเฮ็ดแม่นบ่
จ้ะให้ย่าไปเฮ็ดแล้วมันก็อันนั้นเลยดวง
สิได้โชคใหญ่เลย
ลาภก้อนใหญ่โชคใหญ่ทั้งสองคนเพิ่นว่า
บนไว้หยังน้อไว้บนไว้ไสน้อ
ทั้งสองคน เพิ่นบอกหนูเอ้า
บนแทบทุกหม้อง
หนูก็ ตื่นขึ้นมาเอ้าตกใจตัวนี้หนูฝันว่าจั่งซี้แต่ว่าย่าก็ได้งวดนี้
<laughs> บ่
กับอ้ายพหัส เพราะว่าเพิ่นอ้ายพหัสเพิ่นถอยเอ้าหนูว่าต้องเลขข้างหลังเพิ่นน่ะเลขท้ายอะ
อืม อยู่ข้างหลัง
จ้ะ
โอ้ถอยถอยรถแม่นบ่
ถอยถอยบัดนี้ว่าเอ้า
ถอยรถแสดงว่าเลขอยู่ข้างท้ายรถนั่นล่ะ
เพิ่นไปส่งอิหยังน้อ เลขท้ายน่ะหนูว่าจั่งซี้บัดนี้
เลขท้ายรถ
ที่หนูเว้าอะน่ะเป็นที่ว่ามาบอกว่าย่าสัญญาอิหยังกับเพิ่นไว้
อ๋อ
หนูก็ตกใจตื่นขึ้นมาย่าสัญญาไว้ต้องไปเฮ็ด
โอ้ย ว่า
แฮ่งสิได้ก้อนใหญ่
โอ้ยมาเข้าฝันเนี่ยจำบ่ได้ปู่ใดก็ได้
นั่นล่ะหนูก็ตกใจอู้ยหนูก็ขนคิงลุก
พอสิ เว้าไว้ซุหม่องว่าคันได้สิไปเฮ็ดอันนั้นอันนี้
นั่นล่ะ แต่ว่าย่า
เว้าไว้ทำบุญ
หนูว่าย่ากับอั่นเดือนสกาวจะถูกหลาย
โอ
เพราะว่าฝันยามใดหนูฝันแม่นตลอดเดะ
้ จังสันบุญที่ทำมาตลอด ตั้งแต่อั่น ตั้งแต่อดีตชาติปัจจุบันชาติทั้งย้อนหน้าและเอ้ยทั้งย้อนหลังและย้อนหน้าก็ขอยกให้เพิ่นเนาะ
จ้ะ
ยกให้ปู่เพราะว่าเราลืม
เพราะว่า อั่นย่าจะ จะถูกอีกแล้ว
อืม
มาหมดเดะ ทั้งเดือนสกาว ทั้งย่าแดง
บ่ อ๋อ มาเบิดบ่
เพราะว่า อั่น ย่าแดงสัญญาว่าจะเอาอิหยังไปให้เพิ่นน่ะ ซื้อของแหม
เจ้า
หรือว่าย่าจะทำบุญอิหยังบ่รู้แต่ว่า อั่น
ก็ยกอันผ้าให้อันโรงเรียนเด้
ย่าแม่นอยู่นั่นล่ะ
ยกผ้าให้โรงเรียนเด้มื้อวานนี่
นั่นแหล้วนั่นล่ะเพิ่นถอย
ยกให้แล้ว
ถอยมา แม่นนั่นล่ะได้แล้วเพิ่นได้แล้วก็ซั้นเพิ่นมาบอก
แต่แต่ว่าใส่รถดอลลาร์ไปเด้มื้อวาน
จ้ะ
รถดอลลาร์ตัวใด
หนึ่งสองหกแปด
แต่ว่า อ๋อแต่ว่าพหัสนั่นเอาเอาใส่มาจากบ้านสวน
เออนั่นล่ะ
พหัสเอาใส่รถมาจากบ้านสวนแล้วไม่ไว้บ้าน
จ้ะที่แรกใส่รถพหัสบัดนี้ไอ้รถพหัสเนี่ยไปถอยก่อน
เออ
ถอยลง ถอยลงเห็นไหม
อ๋อ
หนูก็เอ้า หนูก็คิดที่เมื่อวานนั่นที่นั่นย่าว่าอั่นว่ามาทำบุญแหม
พระ
พระเมื่อวานน่ะนั่นล่ะได้โชคแล้วหนูว่า
เอาพระมาจากบ้านสวน เอามาไว้เฮียนไว้เฮียนแล้วบัดนี้ก็เลยให้ดอลลาร์เอาไปวัดเอาไปโรงเรียนนำกันถวายถวายเว้าไว้แต่โดนล่ะสิไปหาบูชาตามวัดต่างๆให้บัดนี้เฮาเลยบ่ไปบูชาเลยไปอั่นเช่าซื้อจากร้านมา
จ้ะ แม่นนั่นล่ะ จ้ะ มาเข้าหนูฝันแหมหนูก็ฝันเออแล้วลองถามย่าแดงดูว่าเว้าสัญญากับเพิ่นจั่งใด
เช่าซื้อจากร้านมาก็เลยไปให้โรงเรียน
แต่ว่าย่าสิได้อีกล่ะ
อ๋อ
ทั้งสามเนาะ ทั้งย่าแดงกับ
อ๋อ อ๋อ
ไอ้พหัสเดือนสกาว เข้ามาสามคนเลยนั่นล่ะ
สัญญา ที่นี่นี่สัญญา
หนูก็ บ่
สัญญากับปู่แล้วบอกปู่แล้วว่าสิเป็นเจ้าภาพ
นั่น
งานบวชให้หมื่นหนึ่ง
นั่นล่ะ
บวชอนาถาเพิ่นบ่มีญาติพี่น้อง เพิ่นมาอาศัยวัดป่าพุทธรักษาเขานาคอยู่
จ้ะ
สิบกว่ามื้อแล้วบัดนี้ก็เลยสิเป็นเจ้าภาพบวชให้เพิ่น มื้อ มื้อวันที่ยี่สิบห้า วันที่ยี่สิบห้า เบิ่งเพิ่นอาจสิให้โชคเฮาเพราะว่า
นั่นแหล้วให้โชค
เฮาก็สิทำบุญบวชบวชดีเป็นได้บุญที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ถวายพระแก่โรงเรียน เวลานี่นี่ประตูทางเขาแม่นบ่เอาเพิ่นสิเฮ็ดซุ้มให้ให้ให้ไปพระเวลานักเรียนเข้าโรงโรงเรียนจั่งซี้เขาก็สิได้ไหว้พระก่อนไหว้พระทุกคนทุกคนก่อนเข้าโรงเรียนจะฝึกเป็นนิสัยน่ะก็เลยไปเช่าซื้อมาให้ทางโรงเรียน
จ้ะ อืม
บัดนี้งานบวชวันที่ยี่สิบห้าก็เป็นเจ้าภาพให้เพิ่นก็บอกปู่เมื่อวานนี่เด้
นั่นล่ะหนูก็ฝันมาฝันบัดนี้
ปู่ผู้ข้าสิเป็นเจ้าภาพให้เด้อหมื่นหนึ่งก็เลยว่าจั่งซี้
แม่น
นี่ล่ะ
จ้ะ
นี่ล่ะสัญญาเดี๋ยววันที่ยี่สิบห้าเป็นเจ้าภาพนี่ก็สิได้โชคใหญ่แม่น
นั่นล่ะ ได้โชคหั้นแหล้วโอ้
โอ้ย
หนูก็ฝันเนาะ
คือดีใจแล้ว ซื้อตัวใดก็สิถูก
ฝัน แม่นหนูฝันงวดใดงวดนั้นถูก มาสามเลย
ซื้อตัวใดก็สิถูกเนาะ
นั่นล่ะ
สาธุขอท่านผู้ชมถูกนำซื้อตัวใดเฮาจั่งไปเปิดบิลนำกัน เนาะ ที่แน่ๆขี่รถประหัดสี่เก้าซื้อสี่เก้าไว้ก่อนอันดับแรก
ถอยลง หนูถอยลงถอยลงถอยลงบัดนี้ก็เอา
ว่า ถอยลงมันสิบ่ลงบ่สี่เก้า
นี่ล่ะ พระอันแหมหนูย้านแม่นพระล่ะย่าเพราะว่าถอยลงไปวัดเดะ
สี่แปดบ่ บ่ถอยลงไปวัด
เออจักวัดวัดปู่ใดหนูก็บ่รู้ว่าวัดปู่ใดแต่ว่าไอ้พหัสเป็นเป็นคนขับแล้วก็ถอยลง
แม่นแม่น มันสิคู่กันนี่แหละ สิคู่กันนี่แหละวัดป่าพุทธรักษาสิเป็นเจ้าภาพบวชให้เพิ่น
นั่นล่ะย่า จ้ะ
แล้วก็ได้พระมาไปถวายโรงเรียนหมู่บ้านนี่พร้อมกันเลยหมู่บ้านบอกปู่ปู่ผู้ขาสิเป็นเจ้าภาพบวชให้เด้อมื้อนึง
จ้ะ
เพิ่นก็งบหมื่นนึงเท่าไหร่เพราะว่าเอาแต่ถวายพระเพราะว่าบวชง่ายๆ ถวายพระที่ท่านบวชให้เนาะที่ขาดนาคนะ อันนี้ก็ ให้มอบวัดมอบพระแก่โรงเรียนมันก็เลยสิมีแต่สิ่งดีๆเฮาก็เลยสิได้โชคอีกเนาะ สี่เก้าซื้อรถประหัดก่อนเมื่อคืนเบียป่าซื้อเจ็ดสองเพราะว่าฝันว่าขับขายขับค่าว่าเลขเจ็ดสอง ก็เลยมาเอาลอตเตอรี่นี่สิบกว่าใบแม่เช้านี่เจ็ดสอง สองเจ็ดหมื่นงวดที่แล้วตามแม่
นั่นล่ะสองเจ็ดหนูก็จะเอา
ตามแม่ <laughs> เอาท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยไปนำกันเจ๊แดงก็ซื้อเก้าหนึ่งซื้อเจ็ดสองซื้อสี่เก้าเดี๋ยวสิไปเปิดบิลแรกให้เบิ่งเนาะก็บิลที่สอง ซื้ออันใดแน่มื้ออื่นสิเปิดให้หรือมื้อแลงนี่ล่ะ ว่าเจ๊แดงซื้อตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมเอาแค่นี้แหละเนาะกลับบ้านก่อนเด้อค่ะเด้อ เที่ยวเมียแหละเข้าบ้านแล้วบัดนี้